วันเวลาล่วงไปล่วงไป วันนี้เราทำอะไรกันอยู่ สวัสดีครับทุกๆคน เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ สองห้าหกแปด ผมกลับมาอีกครั้งครับ ที่สวนถนอมรักษาแห่งนี้ ชื่อนี้ได้แต่ใดมา อ๋อ ภรรยาตั้งให้ครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตานะฮะกับ คลิป ที่ผมได้ทำไป ในช่องแดงนะครับ หลายๆคนคงได้เห็นแล้ว ก็ เกือบสามปีแล้วครับที่ได้ทำมา ก็เลยอยากถือโอกาส ที่อยากจะ มาแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ ที่ ได้ทำสวนนะฮะ ก่อนอื่นก็จะขอบอกทุกๆคนครับว่าการทำสวนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเรานะครับ จุดเริ่มต้นนะฮะที่มาที่ไปเนี่ยมันก็ เกิดจาก ตัว ภรรยาผมเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบใน เวของโคกหนองนานะครับ เขาก็ศึกษาอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็มา ป้ายยาผม นะฮะผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกตอนแรก ก็ อะไรอะไรเหรอคือเน้น เน้นแบบไปดูไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากเมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้ว นะฮะ อันนี้บอกที่มาที่ไปของการเริ่มจะมาทำสวนก่อนนะ <coughs> ได้มีโอกาสครับตอนนั้นเราก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันนะฮะ อยู่ที่ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับ วงการราชการ ก็ เสาร์อาทิตย์ตอนนั้นเราก็ ไม่มีอะไรครับก็ไปเที่ยวไปหาที่กินกาแฟ กินขนมนะครับเดินเล่นนั่งชมนู่นชมนี่กันไป จน มีอยู่ครั้งหนึ่งครับไปจังหวัดนครนายกกัน นะฮะ แล้ว ภรรยาผมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ ชอบ เสิร์ชหาสถานที่นะครับ ศึกษาดูงานอะไรเงี้ยเขาเป็นฝ่ายข้อมูลเขาชอบทำเขาชอบหาข้อมูลนะฮะ เขาก็พาผมไป ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ เพื่อนๆหลายๆคนรู้จักไหมฮะศูนย์ภูมิรักษ์ อยู่ที่นครนายกนะฮะ นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น วันนั้นผมไปผมก็ ไปแบบงงๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เขาพาไปแล้วโชคดีครับวันนั้น มี การอบรมนะครับอยู่กลุ่มหนึ่ง นะครับเราตอนแรกอ่ะเราไปประมาณสักช่วงบ่ายละ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีอบรมนะฮะ ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ของศูนย์ภูมิรักษ์เขา เขาก็บอกว่าเออ เนี่ยครับ เขาทำอะไรกันเหรอครับเนี่ยผมได้ยินเสียงเขามีกิจกรรมอะไรกัน ด้วยความที่เราก็ชอบแจ๊ะเนาะคุยกับเขาไปเรื่อย เขาก็บอกอ๋อพอดีวันนี้มี เอ่อฝึกอบรมครับเหมือนแบบว่า กิจกรรมอะไรเงี้ย เกี่ยวกับการเกษตร เราก็ แม่ไหนๆก็มาแล้วนะฮะก็ถามเขาเลยว่า ถือโอกาสขอไป สังเกตการได้ไหม นะฮะเขาก็บอกว่า ได้ ได้นะครับก็ยินดีเราก็เดินไป วันนั้น ผมพุ่งตรงเลยส่วนตัวผมนะผมไม่รู้จักเลยว่าศูนย์ภูมิรักษ์คืออะไรแล้วมีใครทำอะไรยังไงบ้างนะครับ <coughs> เพิ่งมารู้ตอนหลังว่า แล้วก็โชคดีด้วยนะฮะว่า ท่านอยู่ด้วยก็คือท่านอาจารย์ปัญญานะฮะท่านเป็น เอ่อผู้ดูแลผู้ดูแลเป็นผู้อำนวยการศูนย์นั่นแหละน่าจะประมาณนั้นนะฮะ ท่านก็ มาเหมือนสรุปสรุปคอร์สนะฮะในช่วงตอนบ่ายๆละ ก่อนหน้านั้นมันจะมีกิจกรรม เอ่อไปดูแปลงผสมผสานนะฮะ แปลงเล็กๆนะพื้นที่ประมาณสัก งานหนึ่งนะฮะปลูกผสมผสานนะพูดสวนครัว อะไรอะไรเงี้ยเราก็จำจำมา แล้วก็ ตอนจบอ่ะ มันก็มีการ เผาถ่านด้วยนะครับเผาถ่านที่ศูนย์แบบเขาก็ขุดหลุม ขุดหลุม คล้ายๆเป็นแอ่งกระทะอ่ะ ผมก็จำ ขนาดไม่ได้นะแต่เขาก็ใส่ท่อนไม้ลงไปแล้วก็ ใช้ความร้อนคือเผาลงไปแล้วก็เป็นถ่านได้เลย นั่นแหละแล้วพอสุดท้ายตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็ จบคอร์สด้วยการเผาถ่านแล้วก็มีการมานั่งสรุปนะฮะกิจกรรม คนที่มาร่วมงานตรงเนี้ย เขาก็มาเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์กันอะไรกันนะครับเราก็นั่งฟัง เราก็นั่งสรุปอาจารย์ก็พูดถึงแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ เอ่อในหลวงท่านรัชกาลที่เก้านะครับ ที่เรารักกันมากนะครับเทิดทูนเลย คือผมฟังแล้วตอนนั้นผมก็ รู้สึกว่าเออ น่าสนใจดีนะ การรู้จักวิถีพอเพียง รู้จักกินรู้จักอยู่นะครับ เราก็ นั่นแหละนั่งฟังไป แล้ววันนั้นด้วยความที่บังเอิญมากฮะ เซอร์ไพรส์นะผมก็งงกับผมเหมือนกันว่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครแต่ใครเข้ามาร่วมคอร์สกันบ้างนะฮะ เราก็สังเกตอยู่เอ๊ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ รูปร่างสูงเปรียวนะครับแล้วก็ ใส่หมวกแล้วก็ดูแบบ ดูแบบว่า เอ๊ะ ดูเขาบุคลิกเขาดีจังเลยนะฮะ แล้วก็ นั่งนั่งอยู่เขาถัดจาก มีผมใช่ไหมแล้วภรรยาผมแล้ว ถัดเข้าไปประมาณสองคน เขาก็นั่งนั่งเหมือนเป็นประมาณคล้ายๆ เซเลบคนหนึ่งอะมานั่งดูตอนแรกเราก็ไม่รู้จน มาถ่ายรูปรวมกันนี่แหละ นะครับถึงได้รู้ว่าอ๋อ คนที่มาคอร์สวันนี้ด้วยนี่ก็คือ คุณ นุสลาต้นต้อมคำนะฮะนุสลาต้องต้อมคำที่เป็นนักวอลเลย์มือเซตระดับโลกของเราอะนะฮะก็ดีใจมากก็ขอถ่ายรูปมาด้วยอะไรด้วย แล้วเขาก็มาเริ่มต้นใน วิถีเกษตรเหมือนกันนะครับเขาก็มีแปลงอยู่ที่นครนายก ผมก็ได้ คุยกันแลกเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับเขาก็เป็นคนที่ friendly คนหนึ่งนะ นิสัยดีดูท่าทางแบบเออก็ คุยกับ คนที่ทักทายเขาดีนะฮะ แล้วเราก็ หลังจากนั้นนะฮะตอนจบ คือ ด้วยความที่เราก็ยังงงๆอยู่แหละ แต่ หลังจากนั้นครับก็ยังมีความโชคดีอยู่นะ คืออาจารย์ปัญญาเนี่ยท่านก็บอกว่า อีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์เนี่ยนะ เขาจะมีการ ถ้าเป็นภาษาที่ของชาวทำเกษตรเขาเรียกการเอามือก็คือไปร่วมกัน ทำสวน ทำไร่ที่แปลงของคนอื่นนะครับโดยการที่ไปเอามือไปออกแรงช่วยกัน แล้วก็มีการสอน เอ่อหมักปุ๋ย เอ่อทำอะไรขุดอะไรนะคลองไส้ไก่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมก็เลย หันมามองกันแล้วก็บอกเออน่าสนใจดีนะอาจารย์ท่านก็นัดว่าแล้วแปลงคนที่จะไปเนี่ยที่จะไปช่วยเนี่ยไปเอามือนี่ก็คือ แปลงของคุณ นุสราต้อมคำเนี่ยแหละนะครับ เขาเป็นแปลง แปลงที่เขาซื้อไว้ร่วมกับเพื่อนนะครับ แปลงใหญ่นะแต่แบ่งกันสี่คน อืม ก็ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ที่ทำให้เราได้เริ่มก้าวเข้ามาสู่ วงการเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็อาจจะ ขอเล่าทิ้ง ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่า เออ เดี๋ยวเราจะไปที่ แปลงของคุณ นุสราต้อมคำนะฮะแล้วก็เพื่อนๆเขานะครับ ก็เขาชื่อชื่อว่าอะไรโคกหนองนานักกีฬาโมเดลนะครับ โดย แปลงเนี้ยนะครับถัดไปด้านหลังเนี่ยจะเป็นของ เอ่อมือเซตระดับตำนานอีกท่านหนึ่งของนักวอลเลย์ทีมชาติไทยก็คือคุณปริมอินทวงศ์ด้วยนะครับอ่า ถ้าเป็น คนยุค เก้าสิบ เนี่ยเกิดนานหน่อยก็จะค่อนข้างคุ้นนะครับกับ นักกีฬาท่านนี้นะครับเป็นมือเซตที่เก่งอีกคนหนึ่งนะครับระดับประเทศเลยนะครับ ตอนสมัยผมเด็กๆผมจำได้นะครับเป็นนักนักวอลเลย์ที่เก่ง มือเซตนะครับแล้วก็ เนี่ยถัดจากคุณปริมเนี่ยที่คุ้นชื่อก็จะเป็นคุณนุสรานุสราต้อมคำเนี่ยแหละนะครับ ที่หลายๆคน ที่เขาอยู่ในอะไรเจ็ดเซียนใช่ไหมของนักวอลเลย์สาว ก็ สำหรับสวนเนี้ยนะครับ ตัดภาพมาที่สวนเรานะครับสวนถนอมรักษาเนี่ยก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมีเรื่องราวแล้วก็ สตอรี่ต่างๆนะที่เคยผ่านมานะครับ ออยู่ในแปลงตัวเอง การไปเรียนรู้นะครับทั้งเจอตัวบุคคลแล้วก็ช่องทางศึกษาในพวก ช่องแดง YouTube นะครับหรือว่า ตามเพจ ตามช่องต่างๆเนี่ยนะครับมา